อืม ไม่
มาอีกแล้ว
สวยไหมสวยไหมปลาดุก
ปลาน่าทานมาก
ได้ เอาไปลงข่าวได้เลยเนี่ยปลาหอบสมุนไพร
หนูเอาหนู แต่ว่าห่อใส่ถุงหนูหลาย ๆ ชั้นได้ไหมคะ
ได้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 เอาเข้ากรุงเทพเนาะ
หนูจะเอาไป หนูจะเอาไปทานตอนเย็น
ทานตอนเย็น
เอาเอาปลาเนี่ยค่ะ
ปลานิลหรือปลาดุก
เอาปลาดุก
ปลาดุกเนาะ เอาไปใส่ใบตองให้เยอะให้ห่อเยอะๆนะ
ปลาดุก เอ่อ ทอดสมุนไพรเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะลองนะ
ไปกินดูรับรองเลยแหละว่าจะต้องติดใจเพราะ
หิ้วกระด้ง
อ่า
<laughs> ได้ได้กระด้งด้วยค่ะ มาเที่ยวตลาดได้กระด้งด้วยสองกระด้ง <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเอ่อ
ได้มากระด้ง อ่ะบ่อสร้าง
บ่อสร้างนะคะ
ตลาดบ่อสร้างตลาดบ่อสร้าง
หนูเอาปลานี้ตัวหนึ่งด้วยค่ะ
อันนี้ตัวหนึ่งเนาะ ตลาดบ่อสร้าง เอาลงข่าวเลย เดี๋ยวใส่คนละตัว ตลาดบ่อสร้าง
เดี๋ยวหนูมาเอานะคะ
ค่ะ
ตลาดเล็กๆ แต่ว่ามีของขายเยอะมาก คุณยายขายกระด้งค่ะ อายุเก้าสิบห้าแล้วคุณยายบอก <laughs> ขอโทษค่ะ
จะเหมาด้งเลย
<laughs> คุณยายบอกว่าคุณยายเก้าสิบห้าแล้ว คุณยายทำกระด้งเอง คุณยายทำเองใช่ไหมคะ
จ้า
เห็นไหมเรา
คุณยายอายุยืนนะ
เรา เราไอเราเอาอุดหนุนคุณยายมาแล้วสอง
บอกเก้าสิบห้า
<laughs> แล้วสวยมากค่ะทุกคน
คนทำงาม
งามมาก
เอาทุบหัวก็ได้นะ ได้อย่างเดียวกัน
ทำทำเป็นหมวก
อ่าอ่าอย่างเดียวกันนะ
เพื่อน เพื่อนบอกว่าเอาที่นึ่งข้าวมาทำเป็นหมวกก็ได้ <laughs> นี่ทุกคน อันนี้เป็นที่อ่อยไฟ ที่เขาก่อไฟเขาบอก เราอยู่ที่ตลาดบ่อสร้างนะคะ ของกินเยอะ ตลาดไม่ใหญ่แต่ว่าของกินเยอะ
มีหลายอย่างอยู่นะครับ
หนูนวดได้ หนูนวด เราไปเอาปลาก่อน เราได้ปลาแล้ว เดี๋ยวอาหารเย็นเรา มีข้าวเหนียวด้วยไหมคะพี่
เนี่ยตรงข้างหน้าค่ะ
อ๋อ
ที่เขาขายหมูปิ้ง
แม่ค้าบอกว่าปลาอร่อยเราก็เลยอุดหนุน
ลองเอาไปชิมดูเอาลองเอาไปให้นักข่าวชิมดูว่าเขาขึ้นของชิมดู
<laughs>